สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง กลับมาสู่ช่อง Madam E in Sweden เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า เห็ดก็สิมีดอกน้อยดอกใหญ่ผสมผสานกันล่ะจ้าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมุมนี่พี่น้อง จ้ะ เก็บเห็ด เข้าป่าหาเห็ด เก็บตุนไว้เนาะจ้าเนาะเอาไปอันใส่อัน อัน เตา อบไว้เนาะพี่น้องไว้ถ้ากิน <coughs> หน้าหิมะลงเฮาก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเพราะว่ามันหนาว เฮาก็เก็บเห็ดตุนไว้ถ้ากินเนาะจ้าเนาะ มามาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันจ้า ดอกน้อยดอกใหญ่มี ไปเบิดเลยพี่น้องเหลืองโอ้ยหอยอยู่ พ่อได้เก็บอยู่จ้า เบิ่งเงานี่ ปาด หมดแดงกับพ่อหมดแดงเด้อพี่น้องจ้า หมดแดงก็หลายพ่อหมดแดง มื้อนี้สิมาโซนนี่พี่น้องแต่ละเทียสิไปอีกโซนหนึ่งที่มีเห็ดหลายๆจ้ะ มื้อนี้ก็เลยลองเข้ามาป่า เขาเอิ่นป่าหยังนี่เหรอป่า ป่าหมดบ่ <laughs> บ่แม่นป่าเห็ดดอกพี่น้องป่าหมด หมดหลายคัก ดอกน้อยดอกใหญ่ดอกตูม นี่เบิดพี่น้องจ้าพุ่นน่ะพี่น้องนะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เก็บเห็ด เก็บยามใดก็บ่เคยเบียเคยนายดอกพี่น้อง มีแต่มันมาหาเก็บเห็ด ส่วนพ่อใหญ่ไปเฮาเข้าป่าหาเห็ดอีกเถาะ ขี้ข้านอยู่บ้านไหมพี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุดจ้ะมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ วันหยุด วันหยุดก็เข้าป่าหาเห็ดอีกเช่นเดิมพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ คันเฮาบ่มาเก็บก็สิเป็นอาหารของทากเนาะจ้าเนาะ เฮาก็เก็บ ได้ส่ำใดก็เอาไปกิน เก็บพอได้กินเนาะพี่น้อง หลายบ่หน่อยก็เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย เหลืองอบหบอยู่ นี่ดอกก็สิเป็นดอกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ดอกน้อยดอกใหญ่ เบิ่งหมองพ่อใหญ่เก็บบ่หลอน พ่อใหญ่ก็สิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ดอก หน่อยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเอาจ้ะเพราะว่ามันทำความสะอาดยาก เดี๋ยวสิขอโตไปหาเก็บเห็ดอีกกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เงานี่เงานี่ก็คือกันจ้าเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เฮ้ยดอกนี่ดอกบักใหญ่เลย เบิ่งเงานี่ตอนซ่อนบ่พี่น้องจ้า เห็ดเหลืองกำลังขึ้นบักหลายเลยเด้อจ้า เห็ดเหลืองขึ้นเต็มป่าเลยบ่ว่าสิไปทางใดเห็ดเหลืองมันก็ขึ้น แต่ว่าเราต้องรู้จักป่าที่สิเก็บเด้อจ้า บ่แม่นว่ามันสิออกไป ให้เราเก็บตลอด บางหม่องมันก็บ่ขึ้น บางหม่องก็บ่มีเห็ด เราต้องรู้จัก ป่าพร้อมพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอโตไปหาเก็บเห็ดอีกกันเด้อพี่น้องเด้อ จังไปเบิ่งว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เขามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ สุขกายสุขใจเด้อสวัสดีจ้า